สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอความอันตรายของหัวรบนิวเคลียร์
Okay.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
อย่าลืมกด Subscribe จะได้เห็นคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ เอาสั้นๆง่ายๆนะครับ อาวุธนิวเคลียร์เป็นวัตถุระเบิดซึ่งมีอำนาจพลังทำลายล้างอย่างมหาศาล มันคืออาวุธล้างเผ่าพันธุ์อย่างแท้จริง การทดสอบระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์หรือระเบิดไฮโดรเจนลูกแรก มันปล่อยพลังงานออกมาเทียบเท่ากับ ที เอ็น ที ประมาณ สิบ ล้านตัน มีหัวรบนิวเคลียร์ที่ทำออกมาเพียงสองชิ้นเท่านั้นตลอดห้วงสงคราม
Okay.
ของสหรัฐอเมริกาเพื่อจะยุติสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกที่หนึ่งเป็นประเภทจุดระเบิดด้วยยูเรเนียมมีชื่อว่า Little Boy ถูกจุดระเบิดเหนือนครฮิโรชิมาอีกสามวันต่อมาสหรัฐได้ทิ้งลูกที่สองเป็นประเภทจุดระเบิดภายในพลูโตเนียมมีชื่อว่า Fat Man การทิ้งหัวรบสองชิ้นนี้ได้สังหารชีวิตชาวญี่ปุ่นไปประมาณ สองแสน ชีวิต มันถือว่าเป็นอาวุธพลังทำลายล้างอย่างมหาศาล ต่อไปการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์อาจจะไม่ใช่เพราะว่าภัยธรรมชาติ เหมือนดาวเคราะห์น้อยชนโลก ในยุค หกสิบ ล้านปี เหมือนไดโนเสาร์ แต่อาจจะเกิดจากมนุษย์ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมหาศาลพลังทำลายล้างสูง ที่ทำให้ทุกสิ่งบนโลกมอดไหม้ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ และมนุษย์เรามีอาวุธที่ว่ามาที่สร้างขึ้นจากน้ำมือมนุษย์เอง มีมากมายเกินพอที่จะจบทุกสิ่งรีเซ็ตทั้งหมดที่มนุษย์สร้างขึ้นไว้บนพื้นพิภพนี้ ถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามจะต้องเป็นสงครามนิวเคลียร์อย่างแน่นอน การสร้างหัวรบนิวเคลียร์ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย มันขึ้นอยู่กับว่าต้องการความรุนแรงขนาดไหน และจะสร้างแบบไหน ระเบิดตรงไหนก็เท่านั้น ถึงมีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์กันตลอดมา แต่การทดลองนำมาซึ่งผลกระทบอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นกัมมันตภาพรังสีที่อาจจะรั่วไหล มันก็ขึ้นอยู่กับว่าผลกระทบจะน้อยหรือมาก เช่น การเกิดแผ่นดินไหวจากหัวรบนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือ เอาง่ายๆ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการครอบครองหัวรบนิวเคลียร์ของสหรัฐ ไประเบิดตามจุดต่างๆของโลก ก็อาจจะทำให้เกิดฤดูหนาวนิวเคลียร์ ฤดูหนาวนิวเคลียร์ก็คือ หลังจากเกิดการระเบิดจะทำให้ฝุ่นมหาศาลจากดิน พุ่งขึ้นมาในอากาศแผ่ปกคลุมไปทั่วโลกยาวนานหลายเดือน โลกก็อาจจะมืดมิดเป็นเวลายาวนาน ทำให้ค่าสิ่งมีชีวิตต่างๆลงไปอย่างช้าๆ นี่แค่ผลกระทบรอบข้างที่ยังไม่โดนระเบิดโดยตรง และยังไม่นับกัมมันตภาพรังสีอีก แต่ไม่ต้องห่วงโลกของเรามีการสกัดกั้นการทดลอง คือสนธิสัญญาห้ามทดลองระเบิดนิวเคลียร์ ต่อไปเรามาดูประเทศที่ครอบครองหัวรบนิวเคลียร์กันดีกว่า อิสราเอล หกสิบถึงสี่ร้อย หัวรบ เกาหลีเหนือ สิบถึงยี่สิบ หัวรบ อินเดีย หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หัวรบ ปากีสถาน หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หัวรบ สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ สองร้อยสิบห้า หัวรบ จีน สองร้อยแปดสิบ หัวรบ ฝรั่งเศส สามร้อย หัวรบ ต่อไปพี่ใหญ่นะครับ สหรัฐ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ หัวรบ รัสเซีย หกพันแปดร้อยห้าสิบ หัวรบ ถือว่ามีจำนวนมหาศาลที่อยู่บนโลกใบนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง ถ้ากดแล้วถือว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนผมแล้ว
Lone wolf, I'm a, I'm a.